สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านเขียนเรียนรู้สระอีกันนะคะ
ตีมีทีวีสระอีนั้นมีข้างบน ดูดีจะไม่สับสน ดูดีจะไม่สับสนสระอีมีบนตีมีทีวี ตีมีตีมีทีวี ตีมีทีวีสระอีนั้นมีข้างบน ดูดีจะไม่สับสน ดูดีจะไม่สับสนสระอีมีบนตีมีทีวี ตีมีตีมีทีวี
ฟังเพลงสระอีกันแล้ว ต่อไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีได้เลยจ้า
ชี
ชออีชี
ผี
ผออีผี
ตี
ตออีตี
กีฬา
กออีกีลออาลา กีฬา
ชะนี
ชออะชะ นออีนี ชะนี
ทาสี
ทออาทา สออีสี ทาสี
ฝาชี
ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี
อีกา
ออีอี กอากา อีกา
ราชินี
รออารา ชออิชิ นออีนี ราชินี
ทีวี
ทออีที วออีวี ทีวี
จำกันได้ไหมคะ ว่าอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีไปกี่คำ ลองอ่านเป็นคำอีกครั้งนะคะ
กีฬา ชะนี ชี ตี ทาสี ทีวี ฝาชี ผี ราชินี อีกา
มาอ่านสะกดคำกันอีกครั้งนะคะ คนเก่ง
กีฬา
กออีกี ลออาลา กีฬา
ชะนี
ชออะชะ นออีนี ชะนี
ชี
ชออีชี
ตี
ตออีตี
ทาสี
ทออาทาสออีสี ทาสี
ทีวี
ทออีทีวออีวี ทีวี
ฝาชี
ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี
ผี
ผออีผี
ราชินี
รออารา ชออิชิ นออีนี ราชินี
อีกา
ออีอี กออากา อีกา
ได้เวลานิทานสระอีแล้วจ้า ลุงหมีใจดีปลูกจำปีไว้ ปีนี้ตั้งใจได้จำปีดี ทีวีเครื่องใหม่ซื้อได้สักที เตารีดที่มีไม่ดีมานาน แม่ค้าจำปีมี4-5ร้านเร็วรี่มาบ้าน ต้องการจำปี ลุงหมีดีใจได้ขายจำปี เช้าวันพรุ่งนี้เงินมีหลายพัน ลุงหมีเร็วรี่ ตีสี่ไก่ขัน ส่งจำปีนั้น ได้ทันเวลา ค่ะ นิทานเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ครั้งต่อไปติดตามอ่านคำที่ผสมสระอูกันนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งสวัสดีจ้า